วันนี้ก็เลยจะมีการแถลงข่าวให้กับสื่อมวลชนทราบว่าขั้นตอนของการได้มาซึ่งรถยนต์คันนี้มันได้มาอย่างไร ก็ได้บอกว่านายวิชาญเนี่ย น่าเชื่อถือได้ในการขายรถให้ เนื่องจากนายวิชาญเนี่ยเป็นกรรมการ ของสมาคม รถโบราณแห่งประเทศไทย เดี๋ยวท่านดูเลยชื่อสมาคมอันเนี้ยเกี่ยวข้องกับผู้ที่ร้องเรียนหลายคน ผมก็เลยเอามาจากเว็บว่านายวิชาญเนี่ยคือกรรมการ ของสมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทย หลังจากนั้นเนี่ยนายวิชาญเนี่ย ก็มีการตกลงทำหลักฐานการซื้อขาย เป็นฉบับเอกสารฉบับนี้โดยขายทั้งคันเนี่ย ในเอกสารฉบับนี้จะระบุไว้เลยว่านายนายวิชาญเนี่ยจะต้อง จดเสียภาษีแล้วก็จดทะเบียนโอนให้เรียบร้อย เป็นการขายเหมาคันมา หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการชำระเงินให้กับนายวิชาญ ในงวดแรกเนี่ยหนึ่งล้านบาทนายวิชาญลงลงลงชื่อในฐานะผู้จ่ายเงิน อันที่สองเนี่ยรับจ่ายไปอีกห้าแสนบาท นายวิชาญลงชื่อในฐานะผู้จ่ายเงิน ให้ผู้รับเงินนะครับ อันที่สุดอันอันสุดท้ายอันที่สามเนี่ยอีกห้าแสนบาทนายวิชาญก็ลงชื่อผู้ รับเงิน สุดท้ายเลยเนี่ยงวดสุดท้ายเนี่ยคือจ่ายสองล้านบาท นายวิชาญลงชื่อในฐานะผู้รับเงิน สรุปเอกสารใบเสร็จรับเงินเนี่ยบิลรับเงินสดทั้งหมดเนี่ย มีอยู่สี่ล้านบาท สี่ล้านบาทตามตามไปเนี่ย ก็เลยมาตกก็เลยประชุมกับลูกศิษย์หลายท่านท่านก็เลยบอกว่าเออก็ดีเหมือนกัน ก็คิดว่าจะเอารถคันนี้เพราะเป็นรถโบราณจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์ที่ มหาเจดีย์ท่านจะท่านจะเห็นว่าจะมีรถอยู่สองคันแล้ว นะครับ ไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวมาก่อนนะครับในเรื่องนี้ รู้จักเพราะว่าอู่บางพลัดเนี่ยซ่อมไม่ได้ ก็เอารถของพี่แป๊ะไปไว้อู่วิชาญแล้วจะซ่อมรถคันดังกล่าวอู่วิชาญก็เลยเสนอขาย รถตามเอกสารฉบับแรก ถ้าอยากรู้ประวัติอู่วิชาญเนี่ยมีคนหนึ่งเนี่ย รู้ดีเขาค้าขายกันมาโดยตลอดซึ่งก็อยากขอความเป็นธรรมกับสื่อว่า ให้ช่วย กันวินิจฉัยหน่อยว่าเรื่องนี้สมควรที่จะตั้งข้อหากับพระที่ ที่ไม่รู้เรื่องเลยนะครับกับ ฝากต่อว่า รถคันนี้เป็นรถโบราณเรานำมาวัตถุประสงค์จากผู้บริจาคเนี่ยเขาดีคือตั้งในพิพิธภัณฑ์ กับในกรณีที่มีรถหรูราคาเกินกว่าสิบล้านวิ่งอยู่เต็มเมืองเนี่ยท่านทำไมไม่ไปไล่บี้เอาจากพวกนั้น นะครับทำไมมีเหตุใดจึงเมารถอยู่สองคันคือทางเรากับวัด หลวงพี่น้ำฝนสองสองสองคนเท่านั้นนะครับอยากอยากฝากเท่านั้นเองว่าให้ให้สื่อเนี่ยถามกับประชาชนนิดนึงว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นหรือว่าเรื่องเนี้ยมันมีใดละ นัยยะยังไงในเรื่องนี้แล้วเราให้ให้หลวงพี่แป๊ะ หรือคนที่ซื้อรถหรือหลวงพ่อเนี่ยเป็นเหยื่อหรือเปล่าของการ นัยยะทางสังคมนัยยะทางการเมืองนะครับครับขอบคุณครับ ขณะตรวจประกอบนำหลักฐานการเสียภาษีทั้งหมด ขั้นตอนตรงนี้เป็นขั้นตอนการเสียภาษี ของรถยนต์ นะครับเมื่อพนักงานขนส่งตรวจสอบรายละเอียดการเสียภาษีแล้วเนี่ย จึงมีการอนุญาตเมื่อวันที่เก้าสิงหาคม อนุญาตโดยนาง จันจิราซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ขนส่ง อนุญาตให้ให้จดประกอบได้ซึ่งการจดประกอบคราวนี้ มันจะออกมาเป็นชื่อนางกาญจนา นะครับเมื่อนางกาญจนาได้รับจดประกอบรถยนต์แล้วก็เหมือนกับ บริษัทต่างๆที่เมื่อเขาประกอบรถยนต์ออกมาก็จะเป็นชื่อของ เจ้าของก่อนก่อนที่จะโอน